อ่าสวัสดีนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมชาร์ตอพอลโลนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับ จะมาเปิดกล่องใหม่จากเกม FIFA Online สาม นะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับ คือไอ้ไอเนี่ยครับแพ็คนักเตะอะไรก้า หกสิบห้า stat หกสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยครับสิบกล่องเนี่ยราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย cash นะครับผมหกเอ้ยห้าสิบกล่องเนี่ยจะอยู่ที่ หกพัน cash นะครับ ก็วันนี้ลองลองเติมสักสามร้อยดูนะครับ ว่ามันจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งนะครับห้าชุดห้าชุดก็ได้น่าจะได้ประมาณเท่าไหร่วะ เอาซื้อดิเออห้าชุดก็ประมาณสามร้อยนะครับ เท่ากับ อ่าสองร้อยห้าสิบใบนะครับผม แต่ว่าผมว่ามันน่าสนใจนะ ราคาเนี่ยกำลังกำลังถือว่า ถือว่าเอื้อมถึงห้าสิบใบแค่ประมาณหกสิบบาทนะครับผม เฟซผมนะครับ ไม่ต้อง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 พอสคลิปแล้วไปดูไปดูเฟซของท่านผู้ชมนะครับ เฟซผมเองครับ ซื้อเอ้าทำไมมันแหลกๆวะ ซื้อเออ มาสุดท้าย เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ช่องนักเตะก่อน อันนี้นะครับที่ผมบวกแตกไว้นะครับใคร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 เก่งเรื่องตีบวกนี่บวกชีรูบวกห้าให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมเข้าไปซื้อเลยนะครับ อยากได้มากเลยแต่บวกไม่เก่งแม่งบวกแตกแล้วแตกอีก เมาส์เป็นส้นตีนอะไรวะเนี่ย เอ้าไม่ติดอีก เอ้า สักครู่นะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ช่องไอ้นี่ก่อนให้จะได้เปิดการ์ดได้ยาวๆทีเดียว อันนี้บวกสามลาคิติด ลาคิติดนี่สนเอ้ยลาคิติดนี่ ใครมีตังค์นี่รีบซื้อเลยนะครับกำลังเล่นดีนะครับลาคิติดเนี่ยจัดว่าเด็ดเลยทีเดียว ผมผมมีบวกห้าแล้ว ถือว่าพอใช้ได้พอสมควรเลยนะ เรื่องการจ่ายการยิงเนี่ยถือว่าถือว่าโอเคเลย กับราคาแค่ประมาณห้าล้านนะครับบวกห้า ห้าหกล้านเอง อ่ะช่างมันแค่นี้พอ มาสองร้อยห้าสิบใบ เมาส์เป็นห่าอะไรวะเนี่ย โอ้ <laughs> นึกว่าเจมส์โรดิเกรส แต่ละตัว แต่ละ เอ้ย โอ้โห จอร์ดี้ จอร์ดี้อันบรามานะครับ สี่แสน โอดิกมา สองแสนนะครับ เปเป้ หนึ่งแสน โอชัว เอ่อ อันนี้แสนห้า ขอโด ขอโดหน่อย ขอโด โดสักสองตัวแล้วกันนะ มิรันดา ใครวะเนี่ย จวน จวน อ้าวโห ไอ้เหี้ย จวนฟาน จวนฟานจีนแดงนี่หว่า จวนฟานจีนแดงอีกแล้ว พี่มุ้ยก็ได้ ขอพี่มุ้ยก็ได้นะ พี่มุ้ย มาหน่อย เวลิงตันซินวา โอ้อีห่าขี้เลี้ยงนี่หว่า แม่งพี่มุ้ยกูไม่ได้บอลเลย เตอร์ซี่ เอา เอา ค้าง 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 เฮ้ย อ้าว ค้างยาวเลยทีนี้ ฮัลโหล เทส ฮัลโหล โอ้โห กว่าจะมา อินซัว อ่า จวนฟานของจริงมาแล้วครับ เอโกอัสปาร์ต ลูเบน เจสซี่ โรดิเกรส มึงเอาเจมโรดิเกรสมาให้กูดีกว่าไหม ห้าสิบห้าใบผ่านไป ยังเจ๊งอยู่นะครับ ยังเจ๊งอยู่ ยังไม่คุ้มนะครับ อ่ะ ต้อง ต้องเคลียร์ก่อนละ เนี่ย หกสิบห้ามาเนี่ย ขอพี่มุ้ยแล้วกัน ตั้งแต่หกสิบห้าเนี่ย เพิ่งเข้าก็จะโดนลบอีกแล้ว โคตรเซ็ง วันนี้เน็ตเป็นหาแล้วเนี่ย ค้างจัง อ้าว อันนี้น่าลุ้นครับ ลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนานะครับ โอ้โห เอ้ย โอ้โห ลาลาน่า อ้าว โอ้โห ลาลาน่าบวกสองนะครับ สองแสนกว่า ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ถือว่าคืนกำไรนะครับ ขาย เอ๊ะ แลกไปเลยแล้วกัน หาโรดริเกรสนี่แม่งก็มาจังเลย เจ็ดตัว สองหมื่นไป มาลุยกันต่อนะครับ แสงยังไม่มานะครับ ยังถือว่ายัง ยังไม่เจ๊งแล้วก็ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ได้กำไรนะครับ ก็ อ้าว ทำไมมันกดตรงนี้ไม่ได้แล้ว โห สูตรประจำตัวกูเลยเนี่ย กดตรงแสงตรงนี้ครับ มันจะได้ตัวดีๆ ผมเปิดมานัดต่อนัดแล้ว แม่งกดไม่ได้แล้ววะ ทำไมวะเนี่ย อิสโก้ แสนหก อิสโก้นี่ถือว่าขยันวิ่งนะครับ ถือว่าเล่น เล่นได้ดีนะครับ ถ้ายังไงใครขาดตัววิ่งดีๆนี่ อิสโก้ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับผม เอ้ย โอ้โห พี่มุ้ยมาครับ พี่มุ้ยมาหนึ่งตัวแล้วครับผม พี่มุ้ย ราคา โอ้โห สามพัน มันจะถึงล้านไหมเนี่ย จี เอ็ม จะอัพให้โบวะ พี่มุ้ยมานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ อยาก อยากลองเล่นเหมือนกันพี่มุ้ย ไม่ใช่กูไปกดแลกเปลี่ยนพี่มุ้ยนี่กูฮากิบเลยนะเนี่ย อินซัวนี่มาบ่อยกูเบื่อหน้าเลยมึงเอาตัวอื่นมาบ้างดิ อิสโก้อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวจับไปบวกสองเลย โอ้ย อินซัว อ้าว มาเซโลสี่แสนครับผม เดี๋ยวลองมาบวกกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ว่าเจ๊งหรือไม่เจ๊ง ตอนนี้สามร้อยได้ได้ ถ้าซื้อเงินจริงๆสามร้อยได้สี่ล้านนะครับผม ถ้าเกินสี่ล้านนี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ โกดิน อ่า แพ็คนี้ถือว่า ถือว่าได้พี่มุ้ยมาก็ อ่า อ่าหยวนหยวนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกูกดแลกเปลี่ยนพี่มุ้ยแน่เลย เดี๋ยวกู เดี๋ยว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 พี่มุ้ยอยู่ไหนวะ พี่มุ้ย อ่า พี่มุ้ยอยู่บนสุด เอ้ย ล่างสุดเลย เอ้ย ไอ้เหี้ย เกือบแลกพี่มุ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยพี่มุ้ย ไอ้เหี้ย พี่มุ้ยคุยเอ้ยกดแรกพี่มุ้ย ไอ้เหี้ย คุยเอ้ยตายเถอะ โอ้โห คุยอุตส่าห์ได้พี่มุ้ยมาโอ้ พลาดเลย เอาพี่มุ้ยไปเก็บได้ป่าวะเนี่ย เอาไปแล้วนี่หว่าลืมไป ไอ้เหี้ยโอ้โห แม่งอุตส่าห์ได้พี่มุ้ยมาโอ้โหแลกโง่ๆเลยครับ แต่ยังพอมีโอกาสได้พี่มุ้ยอยู่ครับ น่าจะเหลืออีกหลายใบ แลกสีซัดอ่ะกดยกเลิกนี่หว่า โหยเอ้ยแลกพี่มุ้ยไปเฉยเลยขนาดเขาทีมแล้วเนี่ยโอ้โหเซ็งว่ะพลาดเลย เหลืออีกร้อยสี่สิบใบนะครับมาลุ้นกันต่อ ขอพี่มุ้ยกูคืนแล้วกันนะ ถ้าพี่มุ้ยไม่มาขอโดเมสซี่อะไรก็ได้นะครับขอขอเหอะขอ จี เอ็ม เหอะ นะ เติมไปเยอะเนี่ยขอขอแล้วกัน อ้าวไอเดโลฟูนี่มันย้ายทีมแล้วเหรอวะ ตัวนี้ถือว่าเล่นดีพอสมควรนะครับไอเดโลฟูเนี่ย จัดว่าจัดว่าเด็ดเลยนะครับ stat น้อยแต่ว่า อ้าวพี่มุ้ยมาอีกแล้ว โอ้โห ถ้าเมื่อกี้นี่ไม่ไม่โง่แลกไปนี่บวกสองแล้วเนี่ยพี่มุ้ย ขอพี่มุ้ยอีกสักตัวแล้วกัน เทอร์นันเดสนี่อัพ patch มานี่รู้สึกว่าแจ่มขึ้นนะครับ รู้สึกว่าวิ่งหาช่องได้ดีขึ้นนะครับ อันเมเลียแม่งมา โอ้โห เมสซี่มาครับ เมสซี่มาครับผมแสงครับเจ็ดล้านนะครับผม กล่องนี้ไม่เจ๊งแล้วครับ โอ้โห ขอบคุณ GM นะครับผม แพทนี้ไม่เจ๊งแล้วครับ ไอ้กล่องกล่องเออกล่องนี้ไม่เจ๊งแล้วครับ โอ้โห GM แจกมาอย่างนี้ แล้วกูไปกดแลกเปลี่ยนเมสซี่นี่กูฮากิบอีกทีเลยเนี่ย เอาง่ายครับ ไม่ต้องบวกกันแล้วครับ แพทเอ้ยกล่องนี้นะครับ คือไม่เจ๊งแน่นอนครับ ไปซื้อมาเลยครับ ใครมีทุนนี่เติมหกร้อยเลยครับ ได้ห้าร้อยใบนะครับผม เอ้ย เออหกร้อยได้ห้าร้อยใบ เออถูกแล้วถูกแล้ว เออเดี๋ยวกูเอาพี่ <laughs> พี่มุ้ยเข้าทีมก่อนพี่มุ้ย พี่มุ้ยอยู่ไหน พี่มุ้ย พี่มุ้ย อยู่ไหนวะ อ้าว อ้าว พี่มุ้ยล่ะ เอ่อ พี่มุ้ยอ๋ออยู่นี่ มันล็อก มันล็อกตัวยังไงวะแบบไอแพดใหม่อะที่มันแบบ ล็อกรหัสอะมันทำได้ป่ะวะเนี่ย แลกเปลี่ยน พี่มุ้ย พี่มุ้ย เออ พี่มุ้ยอยู่ ไม่เอ้ยแต่แต่ เดี๋ยวกูจะจำพี่มุ้ยไว้ให้ขึ้นใจเลย พี่มุ้ยห้ามเปลี่ยน มิลาน โอ้โห ตัวเหี้ยแล้วเนี่ย พี่มุ้ยห้ามเปลี่ยน อืม พี่มุ้ย ตานี้ไม่ได้แดกกูหรอกนะ กูยอมโง่ให้มึงทีหนึ่ง กูไม่โง่ซ้ำสองแน่ ไอ้เหี้ยเกือบพี่มุ้ยแล้วไง ไอ้เบโตะเบนเบนโตะ มันมันมัน stat ดีจังเลยว่าราคาพันเดียว อ่ะ ขอโดอีกสักตัวแล้วกันนะ จี เอ็ม ขอ เปเรสนี่อีเปเรสนี่เล่นดีนะครับ ใครที่งบน้อยๆก็ไปซื้อมาใช้ได้นะครับ จัดว่าเด็ดทีเดียว เหลืออีก สี่สิบ กว่าใบนะครับ มา สุดท้ายละ เอ้ย เหลือ เก้าสิบ นี่หว่า นับไงเหลือ สี่สิบ วะเนี่ย อิเนสตา หนึ่งแสน เปโดนี่มาบ่อยเนี่ย เฮซุสนาบาส อ้าว จอห์นนี่นาบานะครับ สี่แสน เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะได้เกินสิบล้านแล้วมั้งครับ ถ้านับไอตัวพวก อ้าวโด โอ้โหเฮียไม่เจ๊ง <laughs> กล่องนี้ไม่เจ๊งนะครับ โอ้โห แถม โอ้โห แม่งโคตรคุ้มเลยว่ะ เติมสามร้อยโดมาอีก โอ้โห แม่เอ้ย ท่านเอ้ย ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี เดี๋ยวกูเข้าไปกาลีน่า เว็บกาลีน่านี่กูขอบคุณเลยเนี่ย นึกว่า นึกว่าจะเจ๊งนะครับ สองร้อยห้าสิบใบ นึกว่า จี เอ็ม จะไม่แจกมาง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันเหนือคาดครับ โดเมสซี่มาหมดนะครับผม เหลือใครอีกว่าเป็นแพง กาเลตเบล ขอกาเลตเบลนะ จี เอ็ม อีกตัวหนึ่งขอแล้วกัน กาเลตเบล มาหน่อย กาเลตเบล โอ้ เดเลฟูอีกแล้วนะครับ เอ้ย โอ้โห ต้องขอบคุณ จี เอ็ม จริงๆนะ เนี่ย โอ้โห แม่งเอากล่องนี้มาขายแบบราคาที่ถูกมากนะครับ แต่ว่ามันกำไรล้วนๆ เฮ้ย พี่มุ้ย พี่มุ้ยไปไหนละ อ๋อ อยู่นี่ มันกำไรล้วนๆนะครับ มีแต่กำไรนะครับ กล่องเนี้ย จริงๆ สามร้อย ผมเติมแค่ สามร้อย นะ โดเมสซี่มารวมประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เอ็ม แล้วนะ ถ้ารวม รวมแล้ว จัดว่า จัดว่าคุ้มมากๆนะครับผม อ่า มายุกะ แม่ง ชื่ออ่าน มายุกะ ญี่ปุ่นมะเนี่ย แต่หน้ามึงไม่ใช่ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย แลกไปเลยแล้วกัน นินาบาสไม่ได้ใช้อยู่แล้ว มาเหลือกาเลตเบลครับ ที่ top top เลยของลาลิก้า เหลือกาเลตเบลนะครับ ไอ้คูเน่นี่ถือว่าหนึบนะครับ ผมลองเอามาใช้ดูตอนนั้นบวกหก จัดว่าเหนียวเลยทีเดียวนะครับ ไอ้คูเน่เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ทำผลงานดีมาตั้งแต่ปีบอลโลกปี สองพันสิบ แล้วมั้ง เท่าที่ผมดูจำได้ตอนนั้น เหลืออีก ห้าสิบสาม ใบนะครับ กาเลตเบลยังพอมีโอกาสนะครับผม ขอกาเลตเบลเนี่ยมาครบชุดเลยเนี่ย กูจะเข้าไปเว็บการีน่าแล้วกูขอบคุณ GM งามๆสักทีนึงเลยเนี่ย เซอร์กิโอโรเบโตนี่ เอ้ย เซอร์ เซอร์จีโรเบโตนี่ นี่ถือว่าน่าสนใจนะครับ ไอตัว ตัวบาซ่าเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ stat ยังน้อยอยู่แต่ว่า stat ข้างในเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ว่าจะลองซื้อบวกห้าบวกหกมาลองเล่นดู คาร์ลวิลล่านี่ก็น่าก็เก่งนะครับ ตอนนั้น อ่า ผมเคยใช้อยู่บวกห้า จัดว่า จัดว่าแจ่มเลยทีเดียว เวล่าเนี่ยนะครับ เบลมาหน่อยครับ ขอเบล ขอเบลหน่อยครับ เบลครับ พี่มุ้ยก็ได้ พี่มุ้ย ไม่เอาดีกว่า พี่มุ้ย ขอ ขอเบล โดก็ได้ เมสซี่อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ขอ ขอเหอะ นะ จะได้แบบคืน คืนความสุขให้ผมสักนิดนึงนะ ตอนนั้นเติม <laughs> เติมแปดร้อยซื้อไอ้กล่องแปดร้อยที่มันเป็นศูนย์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 หกมั้งครับ โอ้โห กล่องแปดร้อยเปิดรวมกันได้สองแสน <laughs> เปิดยังไงของกูวะเนี่ย แต่ขอเอากำไรคืนกล่องนี้เลยนะครับผม พี่มุ้ย พี่มุ้ย ยังอยู่ไหมเนี่ย อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ เหลือแค่สิบเจ็ดใบนะครับผม มาดูกันว่าจะมีแสงหรือเปล่านะครับ หรือว่ากูต้องเส้นพี่มุ้ยวะ <laughs> ไม่เอา ไม่เอา ไม่เสี่ยงดีกว่า อยากได้พี่มุ้ย อ้าว น่าสนใจครับ เชลซี โอ้โห สวาเซอร์ แหม พอกูไม่ออกกล้องนี่มึงเปิดได้แต่ตัวส้นตีนส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ พอกูออกกล้องนี่แหม โดเมสซี่มาหล่อกันหมดเลย มาอีกสิบเจ็ดใบครับ แสงหรือเปล่ามาดูกันครับ สิบใบผ่านไปแสงไม่มานะครับ โดสซันโตส เปเรส ใครวะ อ่านไม่ออก เหลืออีกสองใบครับ มาสุดท้าย เบล โอ้โห ได้คาวา คาวาเฮานะครับ ถือว่า ถือว่าไม่เจ๊งเลยนะครับ ถือว่าได้กำไรนะครับผม สำหรับกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู ดู ดูนี่หน่อย ราคาขาย นี่ครับ โด เมสซี่ โด สิบห้าล้าน สิบห้าล้าน เมสซี่อีกประมาณเจ็ดล้าน ประมาณ เอ่อ สิบห้าบวก ประมาณ ยี่สิบสามล้านแล้วนะครับ อันบาร์เนี่ย สี่แสนบวก เอาไปบวกสองได้ประมาณล้านหนึ่ง ยี่สิบห้าล้าน ยี่สิบห้าล้านไปบวกกับ สามแสนห้า เป็น ยี่สิบห้าล้าน สามแสน ลาลาน่านี่ได้มาฟรี ไม่นับแล้วกันนะครับ โมดิกอีก อ่า ยี่สิบห้าล้าน ห้าแสน อันนี้สอง อันนี้ ยี่สิบหกล้านนะครับ ยี่สิบหกล้านละ บวกสองอีกประมาณห้าแสน ยี่สิบหกล้านห้าแสน เดมาคอสอีกห้าแสน ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ ยี่สิบเจ็ดล้านบวกเปเป้อีกแสนสี่ ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสน อ่ะ สองตัวรวมกันเป็นสามแสนแล้วกัน ยี่สิบเจ็ดล้านสามแสน เฟอร์นันเดสแสนหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดล้านสี่แสน ได้เบ็ดเสร็จทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดล้านสี่ เอ้ย เจ็ด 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 เท่าไหร่วะ ยี่สิบเจ็ดล้าน ยี่สิบเจ็ดล้านกว่าๆนะครับผม โอ้โห จัดว่าคืนกำไรให้ประชาชนจริงๆ GM เดี๋ยวเข้าไปขอบคุณหน้าเว็บกาลิน่างามๆสักทีนะครับผม ยังไงใครมีงบนี่จัดเลยทีเด็ดเลยนะครับ แพท เอ้ย ไอ้นี่ อะไรวะ กล่องนี้นะครับ ยังไงวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอให้เปิดการ์ดได้ดีๆเหมือนผมนะ เหมือนผมนะครับ ยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ